สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับรายการ ClowNBox กันอีกแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคน มักจะชอบถ่ายคลิปตัวเองเพื่อลงโซเชียลกันใช่ไหมล่ะครับ แล้วเคยสังเกตไหมครับ ว่าในคลิปที่ตัวเองกำลังถ่ายอยู่นั้น มีอะไรผิดปกติบ้างหรือเปล่า และนี่ก็เป็นเรื่องที่ ClowNBox จะนำมาพูดในวันนี้ กับ 5 วิดีโอที่ถ่ายติดผี จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ได้มาจากกล้องวงจรปิดตรงทางเดินในโรงเรียนแห่งหนึ่ง ในประเทศไอริส ช่วงเวลากลางคืนที่ไม่น่าจะมีคนอยู่ แต่แล้วเหตุการณ์แปลกๆก็เกิดขึ้น เมื่อเก้าอี้และสิ่งของต่างๆ มีการขยับเองอย่างไม่ทราบสาเหตุ คลิปนี้จะถูกทำขึ้นมาหรือเป็นของจริง ท่านผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นยังไงกับคลิปนี้ ในขณะที่ชายคนหนึ่งซึ่งทำงานเป็นรปภ. ในขณะที่เขากำลังเดินอยู่นั้น ก็มีร่างหญิงสาวคนหนึ่ง เดินสวนทางออกไป แต่แล้วจู่ๆร่างของเธอก็ผ่านทะลุร่างของรปภ.คนนั้น และค่อยๆหายไป คลิปนี้จะเป็นคลิปจริง หรือเป็นการตัดต่อขึ้นมาเท่านั้น ท่านผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นยังไงกับคลิปนี้ คลิปนี้เกิดขึ้นภายในบ้านหลังหนึ่ง เจ้าของบ้านได้ตั้งกล้องถ่ายวิดีโอไว้ ที่หน้าประตูเสื้อผ้าภายในห้องนอน เพราะสงสัยว่าทำไมเสื้อผ้าของเขาถึงมักจะออกมากระจัดกระจายอยู่นอกตู้อยู่บ่อยครั้ง ในขณะที่กล้องกำลังถ่ายวิดีโอไปเรื่อยๆอยู่นั้น จู่ๆประตูของตู้มันก็เปิดขึ้นเอง และเสื้อผ้าก็ถูกบางสิ่งบางอย่างดึงออกมา และเมื่อประตูอีกฝั่งหนึ่งเปิดออกมา ก็เห็นเป็นลักษณะเงาคล้ายกับผู้หญิงสะท้อนผ่านกระจกออกมาอีกด้วย สำหรับผม ผมคิดว่ามันอาจจะเฟก เพราะทุกอย่างมันดูชัดเจนมากเกินไป และท่านผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไง หญิงสาวรายหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังนอนดูทีวีอยู่กับสุนัขของเธอ ภายในห้องนอน จู่ๆสุนัขของเธอก็มีท่าทีวิตกกังวล และเห่าอย่างเกรี้ยวกราดไปที่ประตูที่เปิดอ้าอยู่ ทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่หน้าประตูเลย หรือจริงๆแล้วจะมี แต่เราแค่มองไม่เห็นเท่านั้นเอง ท่านผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไง
What's going on? What is it, Hayes? Alright.
คลิปนี้เป็นคลิปที่ได้มาจากกล้อง CCTV ในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง มีหญิงสาวรายหนึ่งกำลังเดินลงบันไดมา และจู่ๆเธอก็หยุดมอง คล้ายกับว่าเธอเจอเข้ากับอะไรบางอย่าง ในขณะเดียวกันก็มีเงาสีดำผ่านหน้าของเธอไป เมื่อเธอเดินตามไปดู เธอก็มีท่าทีคล้ายกับตกใจกับสิ่งที่เธอเห็น และวิ่งหนีไปอีกทางหนึ่ง สิ่งที่เธอเจอนั้นเป็นอะไรกันแน่ แล้วทำไมเธอถึงตกใจกลัวมากขนาดนั้น ท่านผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นยังไงกับคลิปนี้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ